นี่เป็นภาพบรรยากาศยิ่งใหญ่ของการเฉลิมฉลองครบรอบ
อืม
หนึ่งร้อย ปีของการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนค่ะ
อืม
อันนี้เป็นการรายงานนะภาพจากรอยเตอร์นะคะ ซึ่งพิธีเนี้ยจัดขึ้นที่สนามกีฬาแห่งชาติในกรุงปักกิ่ง
อืม
แล้วก็มีประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนคนอื่นๆนั้นเข้าร่วม มีประชาชนเข้าร่วมในงานนี้กว่า สองหมื่น คนค่ะ
อื้อฮือ
การเฉลิมฉลองนี้ที่สนามกีฬาแห่งชาติเป็นการแสดงพิธีสวนสนามของเหล่าทหารจีนค่ะ แล้วก็ยังมีการแสดงที่เล่าเรื่องราวในช่วงการส่งมอบฮ่องกง ซึ่งเคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษให้แก่จีน รวมถึงวิดีโอยกย่องประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่สามารถบรรเทาความยากจนให้กับคนในประเทศ การขยายอำนาจทางทหารของประเทศ และการต่อสู้กับการระบาดของโคโรนาไวรัส ดิฉันว่าเขาคงจะมีแบบประมวลประวัติของประเทศ เพราะเมื่อกี้เห็นมีภาพของประธานาธิบดีเติ้งเสี่ยวผิงด้วยนะคะ
ใช่
พิธีการ พิธีการเนี่ยเป็นไปอย่างครึกครื้นทีเดียวค่ะ มีสีสันนะคะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนคนอื่นๆนั้น รวมถึงนายกรัฐมนตรีหลี่ เค่อเฉียง ก็ร่วมกันรับชมพลุดอกไม้ไฟค่ะ ที่มีการจุดแล้วก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
ครับ
มีผู้ชมชาวจีนหลายหมื่นคนโบกธงชาติจีนด้วยความปิติยินดี ส่วนชาวจีนคนอื่นๆเนี่ยอย่างสามคนเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเขาเป็นนักบินอวกาศไง
อื้อฮือ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งไปกับยานอวกาศของจีนใช่ไหม
ครับ
ขึ้นไปอยู่ที่ยานอวกาศของจีน
ใช่
เขาก็ทักทายประชาชนมาด้วยนะ อ่า แล้วก็โบกธงชาติกัน
อืม จากอวกาศเลย
ใช่มาจากอวกาศด้วย
โอ้โฮสุดยอด
นี่ถือว่าเป็นแบบ มันเป็นหมุดหมายใหม่ของประเทศจีนเขาอะ เขาจะต้องไปเป็นที่หนึ่งในอวกาศให้ได้ด้วย
อืม
แล้วก็มีการโพสต์
นอก ครับ ทำอะไรครับ?
มีการโพสต์คำอวยพรบนโลกออนไลน์ตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย คือจีนเนี่ยเขาก็มีแพลตฟอร์มของเขาใช่ป่ะ จีนนี่เขาไม่ใช้ Facebook ใช่ไหมคุณหนุ่ย ไม่มี Facebook ไม่มี
ครับ
ไอ จี แต่เขามีแพลตฟอร์มของเขา เขาก็เลยโพสต์อวยพรกันไปค่ะ
เว่ย Weibo Weibo อันนี้ก็คือแทนเฟซบุ๊กเลยทีเดียว
อืม
มีหลายตัวนะครับ
ค่ะ
Youku ก็แทนยูทูบ อา ฉะนั้นเนี่ยเครือข่ายสังคมออนไลน์ของจีนก็ทรงอิทธิพลในประเทศอย่างมาก นอกจากจีนจะมีหมุดหมายใหม่แล้ว ตามที่พี่ต๊ะพูด มีจอแอล
ค่ะ
ซี ดี ใหม่ด้วยนะครับ แอล อี ดี
<laughs> เหรอ
ใหญ่มาก
เหรอ
นี่เทียบกับขนาดคน อยากให้ดูอีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากทีมงานเปิดหน้า Social ของจีนนะ
ไหนๆๆไหนๆดูซิ
แต่ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยจาก Reuters ที่
อันนี้เหรอ
การได้ภาพมาจากพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย
ข้างหลังเนี่ยเหรอ? เออ
เอาจริง
ค่ะ
ๆ ดูสิครับว่า ถ้าเทียบกับไซซ์ของมนุษย์ซึ่งเล็กมาก ๆ ดูสิเหมือนกับแถวสีสันเนี่ย นั่นคือศีรษะคนนะ เล็ก ๆ เนี่ย จุดเล็ก ๆ เนี่ย อันนี้คือจอที่เล่นภาพที่สัดส่วนเล่นได้นะ
อืม
แต่พอจะมีช่วงที่ขยายจอเล่นทั้งผืนเลยที่ในโซนพื้นที่ของม่านเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืม อ๋อนี่ไง ๆ ใช่ไหม
โอ้โฮนี่
โอ้โฮ ใหญ่มาก
จอ แอล อี ดี แบบนี้เนี่ยเป็นการต่อทีละบล็อก
ค่ะ
ทีละบล็อกนะครับ คล้ายๆการต่อเลโก้ คือเป็นกล่องสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็เอามาต่อกัน
อืม
ฉะนั้นเนี่ย โอ้โฮ ผมคิดว่าอันนี้ถ้าประเมินด้วยตาจากประสบการณ์นะ ใช้เป็นหมื่นตัวนะ ใช้เป็นหมื่นตัว กว่าจะเรียงได้เนี่ยใหญ่ขนาดนี้นะครับ
อืม
ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ
อืม
อันนี้แสดงแสงยานุภาพของประเทศที่ใช้คำว่าณเวลานี้การจัดการด้วยสังคมนิยมเนี่ยนะ หรือคำว่าคอมมิวนิสต์เนี่ย ซึ่งฟังดูแล้วมันก็เป็นตรงข้ามกับขั้วประชาธิปไตยเนี่ย แต่ก็กลับสร้างความเจริญมากๆให้กับประเทศที่มีประชากรในระดับพันกว่าล้านคนแบบจีนนะครับ
ค่ะ
พันสี่ร้อย
อืม
ล้านใช่ไหม ณ เวลานี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
จำนวนคนเยอะๆนี่พออยู่ในระบบสังคมนิยมนี่ไปได้นะ ไปได้ดี เขาเขียนเนื้อหามาว่าพิธีการนี้เนี่ยครื้นเครงมากนะครับ เนื่องจากว่า
อืม
เอ่อ ระบอบนี้ก็นำพาความเจริญนะ แก้ไขความยากจนให้กับชาวจีนใช่ไหม จำนวนนับพันล้านนะครับ ก็เลยเป็นเรื่องที่เขาก็ตื่นเต้นกันมากๆนะครับ กับการครบรอบในครั้งนี้ครับ
ค่ะ คือระบอบคอมมิวนิสต์ของจีนนี่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหนเลยนะ เพราะปกติแล้วถ้าเราเคยอ่านประวัติศาสตร์เนี่ย
อืม
ประเทศชาติที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ย ประชาชนจะยาก ยากลำบากใช่เปล่า แต่จีนนี่เขาสามารถพลิกขึ้นมาได้นะคะ
ใช่ๆ
การแสดงอันยิ่งใหญ่ทั้งหมดที่เรานำภาพมาให้ดูเนี่ย
นึกได้
จบลงด้วยที่ผู้ชมร่วมกันร้องเพลง Without the Communist Party There Will Be No New China เออ ถ้าไม่มี Communist Party ถ้าไม่มีพรรคคอมมิวนิสต์ก็จะไม่มี
อืม
No New China นั่นเองค่ะนี่คือเพลง
ไม่มีชประเทศจีนใหม่อา
อาๆจีนใหม่ใช่ค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะ
ว่าอย่างงั้นนะ อา คือถ้าไม่ ไม่มีพรรคนี้นะ ไม่มีแน่นอนนะครับ
อืม
นี่ แล้วก็มีพลุที่ยิงต่อเนื่องนะครับ
อืม
ความยาว
ค่ะ
ห้า นาที ห้า นาทีฟังดูเหมือนน้อย แต่พอไปดูพลุที่ต่อเนื่องแบบนี้ก็เป็นชุดใหญ่อลังการมาก ๆครับ
อืม ค่ะ